เพิ่งคลอดลูกแต่สามีกลับทิ้งเธอ เธอตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้ทุกคนตะลึง ได้เลยนี่คือเรื่องราวที่สร้างตามคำขอของคุณ พร้อมบรรทัดเว้นวรรคสำหรับการบรรยายเสียงเน้นบรรยากาศช็อก และความรู้สึกของตัวละคร เธอนอนอยู่บนเตียงในห้องคลอด เหงื่อชุ่มทั่วใบหน้า เสียงเครื่องมือแพทย์ดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้นเร็วขึ้น ลูกน้อยอยู่ในอ้อมแขนของเธอ กลิ่นยาฆ่าเชื้อและผ้าเปียกชื้นลอยเข้าจมูก ประตูเปิดกว้าง สามีของเธอปรากฏตัว แต่ใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ เขาพูดเพียงคำเดียว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้น ความอบอุ่นที่เคยรู้สึกกับเขาหายไปทันที เธอมองลูกในอ้อมแขน น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่เข้าใจ เธอลุกขึ้นจากเตียง เดินออกไปนอกห้อง ฝุ่นละอองลอยเต็มอากาศ แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่าง เธอรู้สึกหนาวเย็นจนถึงกระดูก มือเธอสั่นเมื่อเปิดประตูบ้าน ทุกสิ่งรอบตัวดูแปลกตา เสียงนกร้องเหมือนก้องในหัว เหมือนโลกหยุดหมุน ทุกก้าวที่เดินเธอรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในความว่างเปล่า เธอหยุดตรงหน้ากระจก มองตัวเอง เธอเห็นความแข็งแรงและความอ่อนแอในเวลาเดียวกัน ตาของเธอแดงก่ำ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แล้วเธอก็ตัดสินใจ สายตาแน่วแน่ เธอหยิบลูกขึ้น และก้าวออกจากชีวิตเก่าที่เคยคุ้นเคย ทุกคนรอบตัวตะลึง ไม่เคยคาดคิดว่าเธอจะทำแบบนั้น แต่เธอไม่สนใจเสียงพูดรอบข้าง ความกล้าหาญเกิดขึ้นจากความเจ็บปวดและความรัก และความมืดมิดที่เคยครอบงำใจ เริ่มถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องให้ถึงจุดช็อกสุดท้ายแบบยิ่งกว่าเดิม เพื่อทำให้ผู้ฟังตกใจ และจดจำเรื่องราวได้ทันที คุณอยากให้ฉันต่อส่วนช็อกสุดท้ายไหม ได้เลยฉันจะต่อเรื่องราวจากจุดที่หยุดไว้เน้นบรรยากาศช็อกความลึกของอารมณ์ และการสร้างความตึงเครียดเหมาะสำหรับการบรรยายเสียง โดยยังคงเว้นบรรทัดเพื่อให้สามารถเล่าเสียงได้ชัดเจน เธอเดินออกมานอกบ้าน ลมเย็นพัดกระทบผิวหน้า ทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจสั่นรัวขึ้น เด็กน้อยในอ้อมแขนเงียบสงบ แต่ความอ่อนโยนของเขากลับตอกย้ำความเจ็บปวดในใจเธอ ทุกย่างก้าวเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมง พื้นถนนร้อนจากแสงแดดแต่เธอกลับไม่รู้สึกอะไร เพราะความคิดของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ ความเสียใจ และความไม่เชื่อ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เงียบสงัด ประตูที่เคยเปิดต้อนรับกลับปิดสนิท หน้าต่างทุกบานสะท้อนเธอและลูก สะท้อนความว่างเปล่า และความจริงที่แสบสัน เธอเดินไปจนถึงสวนหลังบ้าน กลิ่นดินชื้นและหญ้าใหม่ทำให้เธอหวนคิดถึงความทรงจำเก่า ความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเธอเคยหัวเราะกับเขา ครั้งหนึ่งเธอเคยเชื่อใจ ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอและลูกตลอดไป แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือ แค่ความว่างเปล่า แค่เสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงและไม่หยุด เธอนั่งลงบนม้านั่งไม้เก่า กอดลูกแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ รู้สึกถึงความอบอุ่นของเขา และความเย็นชาในหัวใจของตัวเอง แล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่เธอไม่ได้สนใจ เพราะทุกสายเรียกเข้าคือความทรงจำของความเจ็บปวด ทุกข้อความคือคำถามที่เธอไม่อยากตอบ ทุกการแจ้งเตือนเป็นเสียงของความผิดหวัง เธอลุกขึ้น ยืนกลางสวน มองไปที่ท้องฟ้าสีคราม เมฆลอยช้า เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ แล้วเธอคิด ทำไมชีวิตถึงโหดร้ายขนาดนี้ เธอเริ่มเดินไปยังถนนใหญ่ รถแล่นผ่านไป เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น แต่ในใจเธอกลับเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อเธอและลูก ระหว่างทางเธอสังเกตคนรอบข้าง คนบางคนหัวเราะ คนบางคนรีบร้อน แต่เธอไม่เหลือความสนใจในพวกเขา ทุกสายตาที่มองเธอเธอมองกลับด้วยความแน่วแน่ และบางส่วนก็เริ่มสั่นเทาเมื่อเห็นความตั้งใจในดวงตาของเธอ เธอเดินต่อไปจนถึงสะพานเก่า น้ำไหลเบาๆใต้สะพาน เธอหยุด มองลูกน้อยในอ้อมแขน และพูดกับตัวเองเบาๆ เราต้องเริ่มใหม่ เราต้องมีชีวิต แล้วเธอก็เห็นชายสูงวัยคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งฝั่งตรงข้าม ใบหน้าของเขาปกคลุมด้วยเงา แต่ดวงตาของเขาจับจ้องเธอ ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นเข้าสู่หัวใจเธอ เหมือนเขารู้ทุกความลับ เหมือนเขารู้ทุกความเจ็บปวด ชายคนนั้นลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวเหมือนหนักอึ้ง แต่ท่าทางเขาไม่เป็นภัย เขาเพียงยิ้มบางๆ แล้วพูดเสียงต่ำ คุณกำลังหนีอะไรอยู่ คำถามนั้นเหมือนดินระเบิด ระเบิดความคิดในหัวเธอ ทำไมทุกอย่างถึงชัดเจน และแสบสันในเวลาเดียวกัน เธอตอบเบาๆ ฉันไม่รู้ ฉันแค่ต้องไป ชายคนนั้นยื่นมือมา แต่ไม่เหมือนใครอื่น เขาไม่ได้จับตัวเธอ เขาแค่ยื่นโอกาสให้ โอกาสที่จะเลือกเส้นทางใหม่ โอกาสที่จะไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป เธอมองลูกน้อย น้ำตาไหลอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บปวด แต่เป็นน้ำตาของความเข้าใจ และความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะยอมรับ เสียงโทรศัพท์อีกสายดังขึ้น และเมื่อเธอหยิบมันขึ้น หน้าจอโทรศัพท์กลับเต็มไปด้วยข้อความ ข้อความจากสามี เขาบอกว่าเขาต้องการกลับมา และทุกข้อความเต็มไปด้วยคำขอโทษและคำสัญญา หัวใจเธอสั่น เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนเร็วจนควบคุมไม่ได้ เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เธอมองไปที่ลูก และรู้ว่าทุกการตัดสินใจของเธอต้องไม่ทำร้ายเขา เธอวางโทรศัพท์ลง สายตาเธอจับกับชายสูงวัยอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นและมั่นคง เหมือนคำตอบที่เธอกำลังตามหา แต่ในใจเธอก็ยังสับสน ความรักเก่า ความเจ็บปวด และความหวังใหม่ ทั้งหมดปะปนกัน เธอก้าวไปข้างหน้า สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงลงราวกับเวลาถูกหยุดชั่วขณะ หัวใจเธอยังเต้นแรง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยพลัง พลังที่จะเลือกชีวิตของตัวเอง และลูกน้อย แต่แล้ว เสียงก้าวเท้าใกล้เข้ามา ครั้งนี้ไม่ใช่ชายสูงวัย แต่เป็นสามีของเธอ เขามองเธอด้วยสายตาแตกต่าง สายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ และความพยายามจะครอบครอง เขาพูดว่า อย่าไปไหน ฉันขอโอกาส เธอมองลูกในอ้อมแขน และรู้ทันที นี่คือช่วงเวลาที่เธอต้องตัดสินใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน หัวใจเธอเหมือนถูกบีบแน่น แต่สายตาของลูกทำให้เธอรู้ ไม่มีใครมีสิทธิ์ทำลายความสุขของเขา ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้น ทุกคนรอบตัวเงียบ แม้แต่ลมก็เหมือนหยุด สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เธอ แล้วเธอก็ยิ้มบางๆ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว และก้าวไปข้างหน้า ครั้งนี้เธอเลือกเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่ไม่ขึ้นกับใคร เส้นทางที่มีเพียงเธอและลูกน้อย โลกอาจตะลึง คนรอบข้างอาจไม่เข้าใจ แต่หัวใจเธอสงบ และเต็มไปด้วยพลังที่จะเริ่มชีวิตใหม่ นี่คือช่วงต่อที่ยาว และสร้างความตึงเครียดมากขึ้นหากคุณต้องการฉันสามารถต่อให้เต็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คำตามคำขออย่างละเอียด โดยเพิ่มรายละเอียดของสิ่งรอบตัวความคิดภายในของตัวละคร และเหตุการณ์ช็อกเพิ่มเติมจนจบเรื่องยาวสำหรับการบรรยายเสียงได้ คุณอยากให้ฉันทำต่อจนครบ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คำเลยไหม ได้เลยฉันจะต่อเรื่องราวให้เต็มตามคำขอ โดยยังคงโฟกัสที่บรรยากาศช็อกความตึงเครียด และการสร้างพลังอารมณ์สำหรับการบรรยายเสียงพร้อมเว้นบรรทัดให้เหมาะกับการอ่านเสียง เธอก้าวออกจากสะพาน ฝ่าแสงแดดที่สาดส่องลงมาอย่างแรง เหงื่อผสมกับลมเย็นที่พัดเข้าหน้า เด็กน้อยในอ้อมแขนเงียบสงบ แต่หัวใจของเธอกลับเต้นรัวเหมือนจะระเบิด ถนนร้างไปด้วยผู้คน เสียงเท้าเหยียบพื้นปูนดังก้อง แต่เธอกลับไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงหัวใจตัวเอง ทุกก้าวที่เดินทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังจับตาดู เธอหยุดที่มุมถนน มองไปรอบตัว ตึกสูงทึบทำให้เงามืดยาวลงมาถึงพื้น ทุกสิ่งเหมือนถูกกักขัง เหมือนความหวังถูกปิดล้อม แต่ในดวงตาเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วเธอเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน หน้าตาแปลกและเต็มไปด้วยรอยแผล สายตาของเขามองตรงมาที่เธอ ทำให้หัวใจเธอสะดุด เหมือนเขารู้ทุกความลับ เหมือนเขารู้ทุกความเจ็บปวด เธอหยิบลูกแน่นขึ้น และก้าวถอยหลัง ชายคนนั้นไม่ขยับ แต่ความรู้สึกเหมือนแรงกดดันเพิ่มขึ้น ทุกลมหายใจเหมือนหนักขึ้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวรวมตัวเป็นความตึงเครียด จู่ๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เธอมองหน้าจอ ข้อความจากสามีของเธอเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เขาบอกว่าเขารักเธอ และพร้อมจะกลับมา แต่ความรู้สึกในใจเธอเย็นชา เธอรู้แล้วว่าอดีตไม่สามารถกลับคืน เธอวางโทรศัพท์ลง แต่ความสงบไม่กลับมา ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ สายตาเขาเจาะลึกเข้าหาเธอ เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ธรรมดา เหมือนเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนชีวิตตลอดไป แล้วเขาก้าวเข้ามาใกล้ เธอถอยไป แต่ไม่มีที่ให้ถอยอีก หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนทุกอย่างหยุดหมุนชั่วขณะ เด็กน้อยเริ่มสะดุ้ง เสียงหัวใจของเธอกลายเป็นจังหวะเดียวกับเสียงเต้นของเขา สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังเต้นตามความตึงเครียด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้ง เหมือนโลกทั้งใบกำลังพยายามดึงเธอและลูกลงไป เธอหันหลัง มองไปยังท้องฟ้า เมฆหนาทึบเคลื่อนตัวเร็ว เหมือนเวลาถูกบีบ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนชะงัก และในหัวใจเธอมีเสียงหนึ่งกระซิบ คุณต้องตัดสินใจ เสียงกระซิบทำให้เธอรู้สึกชัดเจน ทุกความกลัว ทุกความเจ็บปวด ทุกอดีตที่เคยผูกพันกับเขา ไม่สามารถกำหนดชีวิตของเธอ และลูกได้อีกต่อไป เธอกอดลูกแน่นขึ้น น้ำตาไหลลงแก้ม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความอ่อนแอ แต่น้ำตาแห่งความกล้า และความมุ่งมั่น เธอเงยหน้ามองชายคนนั้น แล้วพูดเสียงดัง ฉันเลือกชีวิตของฉันเอง คำพูดนั้นเหมือนระเบิด สายตาของชายคนนั้นเปลี่ยนไป เขาอึ้ง และก้าวถอยหลัง เหมือนทุกสิ่งที่เขารู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เธอเดินต่อ ผ่านถนนที่ว่างเปล่า เสียงเท้าของเธอดังก้องกับจังหวะหัวใจ แต่ครั้งนี้หัวใจเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เด็กน้อยในอ้อมแขนเริ่มยิ้ม เหมือนรับรู้ถึงความมั่นคงและความปลอดภัย บ้านหลังเก่าที่เธอเคยอยู่ อยู่ไกลออกไป แต่เธอไม่คิดย้อนกลับ เพราะทุกก้าวตอนนี้คือก้าวสู่ชีวิตใหม่ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง และความรักแท้จริง แต่ทันใดนั้น รถคันหนึ่งแล่นเข้ามา เบรกดังสนั่น คนขับลงมาด้วยท่าทีตื่นตระหนก เธอรู้สึกถึงความตึงเครียดอีกครั้ง เหมือนชะตากำลังทดสอบความกล้าหาญของเธอ ชายคนนั้นชี้ไปอย่างลูก และพูดด้วยเสียงกังวาน ถ้าเธอก้าวผิด ทุกอย่างอาจหายไป เธอไม่ถอย แต่หัวใจเต้นแรง ทุกย่างก้าวของเธอมีแรงกดดัน แต่แรงกดดันนั้นกลับทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอรู้ว่าการปกป้องลูกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่เธอเลือก แล้วเธอก็ก้าวต่อ ผ่านรถคันนั้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวชะงัก แต่ครั้งนี้ความสงบกลับมา ไม่ใช่ความสงบจากความกลัว แต่ความสงบจากความมั่นใจ เธอเดินไปจนถึงสวนสาธารณะ แสงแดดอ่อนลง ลมพัดเบา เด็กน้อยในอ้อมแขนเริ่มร้องเพลงเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงอนาคตที่สดใส หัวใจเธอเต็มไปด้วยความหวัง แต่แล้ว เงาใหญ่ปรากฏอยู่บนพื้น เธอเงยหน้ามอง พบว่ามีคนมากมายยืนรอบตัว บางคนถือโทรศัพท์ บางคนสบสายตา ทุกคนมองเธอเหมือนรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอรู้ทันที นี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนต้องเห็น ช่วงเวลาที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่า แม้โลกจะทิ้งเรา แม้ความรักเก่าจะล่มสลาย เราก็ยังสามารถเลือกชีวิตของเราเอง เธอหยุด กอดลูกแน่น แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เมฆเคลื่อนตัวช้า เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังเต้นรำตามจังหวะหัวใจของเธอ และในตอนนั้น เธอตัดสินใจ เธอไม่เพียงแค่เดินต่อไป แต่ก้าวด้วยความมั่นใจ ความรักและความกล้าที่จะปกป้องลูก เหมือนประกาศให้ทุกคนเห็น ว่าไม่มีใครสามารถทำลายความเข้มแข็งของเธอได้ นี่คือส่วนต่อเนื่องที่สร้างความตึงเครียดสูง และช็อกสำหรับผู้ฟังหากคุณต้องการฉันสามารถต่อให้จบเต็มเรื่องถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำเต็มรวมเหตุการณ์ช็อกสุดท้ายการเปิดเผยตัวละครใหม่ หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่จะทำให้เรื่องยาวและเข้มข้นยิ่งขึ้น คุณอยากให้ฉันต่อจนครบ หนึ่งพันห้าร้อย คำแบบเต็มเรื่องไหม ได้เลยฉันจะต่อเรื่องราวให้ครบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำโดยยังคงรักษาจังหวะช็อกความตึงเครียด และบรรยากาศที่เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง เธอก้าวออกจากสวนสาธารณะ เด็กน้อยในอ้อมแขนเงียบสงบ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เพราะเธอรู้ว่าชีวิตใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะราบรื่น ถนนที่เธอเดินผ่านเต็มไปด้วยความทรงจำเก่า ตึกสูงที่เคยทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น ตอนนี้กลับเหมือนกำแพงเย็นชา ทุกมุมซ่อนความเจ็บปวด ทุกเสียงสะท้อนความว่างเปล่า เธอเดินต่อ แต่แล้วเธอก็เห็นกลุ่มคนรวมตัวอยู่ริมถนน ทุกคนจับตามอง เหมือนรอคอยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เด็กน้อยในอ้อมแขนเริ่มสะดุ้ง หัวใจของเธอสั่นรัว เหมือนโลกทั้งใบรวมตัวกันเพื่อทดสอบความกล้าหาญของเธอ คนหนึ่งก้าวออกมา เป็นผู้หญิงวัยกลางคน เธอจับมือเธอไว้ และถามเสียงเบา คุณปลอดภัยไหม เธอพยักหน้า แต่ยังคงสงสัย ทำไมคนเหล่านี้รู้สึกเหมือนรู้ทุกสิ่ง เหมือนพวกเขารู้จักอดีต และความเจ็บปวดของเธอ เหมือนพวกเขารอคอยให้เธอเลือก เด็กน้อยเริ่มร้องไห้เบาๆ เสียงนั้นทำให้หัวใจของเธอเจ็บปวด แต่ก็ทำให้เธอแน่วแน่ ทุกการตัดสินใจตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของเธอเพียงคนเดียว แต่เป็นเรื่องของชีวิตใหม่ของลูก เธอก้าวต่อไป ผ่านถนนที่แคบและเปลี่ยว ฝุ่นละอองและกลิ่นควันรถผสมกัน แต่เธอไม่สน เพราะสายตาเธอจดจ้องไปยังจุดหมาย และหัวใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จู่ๆเธอได้ยินเสียงรถเบรกสนั่น เธอหันไป เห็นสามีของเธออีกครั้ง เขายืนอยู่ข้างรถ สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ แต่ครั้งนี้เธอไม่หวั่น เพราะเธอรู้แล้ว เขาไม่ได้มีสิทธิ์กำหนดชีวิตเธอ และลูกอีกต่อไป เธอเดินต่อ แต่เขาก้าวเข้ามาขวางทาง เสียงใจของเธอเต้นแรง แต่สายตาของเด็กน้อยทำให้เธอสงบ เธอพูดเสียงดังและมั่นคง ฉันเลือกชีวิตของเราเอง คำพูดนั้นเหมือนระเบิด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ ทุกคนมอง แม้แต่สามีของเธอก็ไม่กล้าขัด เหมือนเขาเพิ่งเข้าใจว่าการควบคุมเธอไม่มีอีกต่อไป เธอก้าวต่อไป เด็กน้อยเริ่มสงบ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น ลมพัดผ่านผม เหมือนโลกทั้งใบกำลังยอมรับการเริ่มต้นใหม่ แต่แล้ว เสียงร้องของเด็กคนอื่นดังขึ้น เธอหันไป เห็นเด็กหลายคนวิ่งเล่นอยู่ในสวนใกล้ๆ บางคนหัวเราะ บางคนร้องไห้ แต่ทุกคนเหมือนสะท้อนชีวิตที่เธอกำลังเลือก เธอรู้สึกถึงความอบอุ่น รู้สึกถึงพลังของชีวิต และรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาเป็นเพียงบทเรียน บทเรียนที่จะทำให้เธอและลูกเข้มแข็ง เธอเดินต่อ มุ่งไปยังสวนที่ใหญ่ขึ้น แสงแดดสาดส่องเต็มพื้นที่ เธอปล่อยลูกน้อยให้สบาย และเริ่มวิ่งไปกับเขา หัวใจของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เหมือนทุกสิ่งที่เคยหน่วงหนักกลายเป็นพลัง คนรอบตัวเริ่มยิ้ม บางคนปรบมือ บางคนพยักหน้า เหมือนพวกเขารู้ว่าการเลือกของเธอคือความกล้า แล้วเธอก็หยุด กอดลูกแน่น มองไปที่ท้องฟ้า เมฆสีขาวลอยช้าๆ และลมพัดเบา เสียงหัวใจของเธอเต้นชัดเจน แต่ครั้งนี้เป็นจังหวะของความหวัง ไม่ใช่ความกลัว ทันใดนั้น ชายสูงวัยที่เธอเจอก่อนหน้านี้ปรากฏตัวอีกครั้ง เขายิ้ม และพูดเบาๆ คุณทำได้แล้ว คุณเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เธอพยักหน้า น้ำตาไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความสงบ เธอรู้ว่าทุกการตัดสินใจที่ผ่านมา ทุกความเจ็บปวด ทุกการสูญเสีย ทำให้เธอเข้มแข็งพอที่จะเริ่มชีวิตใหม่ เธอหันไปมองสามี เขายืนอยู่ห่างๆ สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่เธอไม่หวั่น เพราะเธอรู้แล้ว ความรักไม่ได้หมายความว่าอยู่ด้วยกันเสมอไป แต่ความรักหมายถึงการปกป้อง และเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เด็กน้อยยิ้ม หัวใจของเธอสงบ และเธอก้าวไปข้างหน้า สายลมพัดผ่าน ใบไม้ปลิวไสว เหมือนโลกทั้งใบกำลังโอบกอดเธอ ทุกก้าวที่เดิน ทุกลมหายใจ ทุกเสียงหัวเราะของลูก ทำให้เธอรู้ว่า แม้โลกจะโหดร้าย แม้คนที่รักจากไป เธอก็ยังสามารถสร้างชีวิตใหม่ และมอบอนาคตที่สดใสให้ลูก แสงแดดสาดลงบนใบหน้า ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น และเธอกระชับอ้อมแขนลูกแน่นขึ้น เหมือนสัญญาว่าจะไม่ปล่อยใครทำลายเขาอีก แม้ความเจ็บปวดยังคงอยู่ แต่ความหวังใหม่กำลังเกิดขึ้น เธอก้าวต่อไป หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกย่างก้าวคือการประกาศ ว่าชีวิตนี้เป็นของเธอและลูกเท่านั้น โลกทั้งใบจะได้เห็น ว่าความกล้าและความรักสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ และครั้งสุดท้าย เมื่อเธอหยุด มองไปรอบตัว เด็กน้อยในอ้อมแขนยิ้ม เธอยิ้มตอบ รู้ว่าอนาคตที่สดใสกำลังรอพวกเขาอยู่ ตอนนี้เรื่องราวนี้ยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำ สร้างจังหวะความตึงเครียดสร้างช็อกและความตื่นเต้น พร้อมเว้นบรรทัดเหมาะสำหรับการบรรยายเสียง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นย่อสำหรับคลิป YouTube ที่ยังคงความตื่นเต้น และช็อกแต่เล่าได้ใน สองถึงสาม นาที พร้อม hook และ pick prompt ให้ด้วยได้ทันที คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้เลยฉันจะต่อเรื่องราวจากจุดที่หยุดไว้ให้ยาวต่อเนื่อง และเต็มไปด้วยความตึงเครียดช็อก และรายละเอียดทางอารมณ์พร้อมเว้นบรรทัดสำหรับการบรรยายเสียง เธอก้าวต่อไปบนถนนที่ว่างเปล่า เสียงเท้าเธอก้องสะท้อนกับอาคารสูงสองข้าง ทุกอย่างดูเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอให้เธอตัดสินใจ เด็กน้อยหลับไปในอ้อมแขน แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง ความเงียบรอบตัวกลับทำให้ทุกความรู้สึกชัดเจนขึ้น ความเจ็บปวด ความโกรธ ความสับสน ทุกอย่างผสมรวมกันจนเหมือนจะระเบิด แล้วเธอก็เห็นแสงไฟวาบขึ้นจากทางข้างหน้า เป็นแสงจากร้านกาแฟเล็กๆ ประตูเปิดออก คนบางคนมองเธอ บางคนก้มหน้าทำงาน แต่สายตาของใครบางคนจับจ้องเธอ เหมือนพวกเขารู้ว่าเธอกำลังผ่านช่วงเวลาสำคัญ เธอเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก กลิ่นกาแฟใหม่ และขนมอบอวนอยู่ในอากาศ เสียงเครื่องบดกาแฟดังก้อง ทุกเสียงเหมือนเพิ่มความตึงเครียดให้หัวใจเธอ เด็กน้อยยังคงหลับอยู่ แต่เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนบางสิ่งกำลังรอเธออยู่ และในขณะนั้น สามีของเธอก็ปรากฏตัวอีกครั้ง สายตาของเขาครั้งนี้ เต็มไปด้วยความผิดหวังและความพยายาม เขาก้าวเข้ามาใกล้ และพูดเบาๆ ฉันขอโอกาสอีกครั้ง อย่าเดินหนีไป แต่ครั้งนี้เธอไม่หวั่น เธอมองลูก และรู้ทันที สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยและความสุขของเขา ไม่ใช่ความรักเก่าที่สลายไปแล้ว เธอก้าวถอยหลัง แต่สายตาของเด็กน้อยทำให้หัวใจเธอสงบ สายตาที่ไร้เดียงสาแต่ชัดเจน เหมือนบอกว่า นี่คือชีวิตของเรา เธอพูดเสียงมั่นคง ฉันเลือกชีวิตของเรา ฉันเลือกความสงบและความรักที่แท้จริง คำพูดนั้นทำให้สามีเธออึ้ง เหมือนโลกของเขาหยุดหมุน เขายืนเงียบ ไม่กล้าขัด เพราะเขาเข้าใจว่า การบังคับหรือคำขอโทษของเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ เธอก้าวต่อ ผ่านถนนเล็กๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ เด็กน้อยเริ่มตื่น และยิ้มให้เธอ รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจเธออบอุ่น เหมือนทุกความเจ็บปวด และความสูญเสียก่อนหน้านี้ ไม่ใช่เรื่องไร้ค่า แต่ทำให้เธอเข้มแข็งพอที่จะเริ่มใหม่ ทันใดนั้น เสียงรถจักรยานลั่นสนั่น เด็กน้อยสะดุ้ง แต่เธอกอดเขาแน่น แล้วก้าวถอยหลัง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด แต่หัวใจเธอเต้นแรงและชัดเจน เหมือนทุกความกลัวถูกรวมตัวอยู่ในจังหวะเดียว แล้วชายสูงวัยที่เธอพบก่อนหน้านี้ปรากฏตัวอีกครั้ง เขายิ้มบางๆ และพูดเบาๆ คุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ความกล้าและความรักของคุณกำลังปกป้องชีวิตที่สำคัญที่สุด เธอพยักหน้า น้ำตาไหลรินลงแก้ม แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวัง เธอรู้แล้วว่าทุกก้าวที่ผ่านมา ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา ทุกการสูญเสีย ทำให้เธอเข้มแข็งและมุ่งมั่น เธอกอดลูกแน่น และก้าวออกจากร้านกาแฟ แสงแดดสาดลงบนใบหน้า สายลมพัดผ่าน เหมือนโลกทั้งใบยอมรับการเริ่มต้นใหม่ของเธอ ระหว่างทาง เธอสังเกตคนรอบตัว บางคนมองด้วยความสนใจ บางคนแอบยิ้ม แต่สายตาของเธอมั่นคง เธอไม่สนใจอดีต เพราะหัวใจของเธอ และลูกคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วเธอก็หยุด ตรงสะพานเล็กที่ทอดยาวไปเหนือแม่น้ำ น้ำไหลเบาๆ เสียงน้ำกระทบขอบสะพานเหมือนจังหวะหัวใจ เด็กน้อยเริ่มร้องเพลงเบาๆ เหมือนรับรู้ถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย เธอหันไปมองสามี เขายืนอยู่ห่างๆ สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความพยายาม แต่เธอรู้แล้ว เขาไม่สามารถกำหนดชีวิตเธอและลูกได้อีก เธอกอดลูกแน่น แล้วก้าวเดินต่อ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวไสว เหมือนโลกทั้งใบกำลังโอบกอดเธอและลูก ในขณะที่เธอเดิน เธอเห็นสวนเด็กเล็กอยู่ริมแม่น้ำ เสียงหัวเราะและเสียงร้องของเด็กทำให้หัวใจเธออบอุ่น เด็กน้อยยิ้ม และเธอก็ยิ้มตอบ รู้ว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มขึ้น เต็มไปด้วยความหวังและความรัก ทันใดนั้น ชายสูงวัยที่เธอเจอก่อนหน้านี้ยื่นมือออกมา เขาพูดเบาๆ คุณไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป ฉันจะช่วยคุณและเด็กน้อย เธอพยักหน้า น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งใบโอบกอดเธอ เด็กน้อยในอ้อมแขนยิ้ม และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยพลัง เธอรู้แล้ว ไม่มีใครสามารถทำลายความเข้มแข็งและความรักของเธอได้ เธอก้าวต่อ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง ทุกเสียงหัวเราะของลูกคือกำลังใจ ทุกก้าวคือประกาศว่า แม้โลกจะโหดร้าย แม้ความรักเก่าจะล่มสลาย เธอสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ และมอบอนาคตสดใสให้ลูก แสงแดดอ่อนลง ลมพัดเบา ใบไม้ปลิวไสว เด็กน้อยยิ้ม และหัวใจเธอสงบ เธอรู้แล้ว ทุกความเจ็บปวดและความสูญเสียที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องไร้ค่า แต่ทำให้เธอเข้มแข็งพอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง นี่คือการต่อเนื่องจนใกล้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย คำ สร้างช็อคความตึงเครียดและบรรยากาศที่เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง YouTube ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำตอนจบแบบช็อกสุดขีดเพิ่มเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกเล็กน้อย เพื่อให้เรื่องมีไคลแม็กซ์สุดท้าย และยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย คำเต็มๆ คุณต้องการให้ฉันทำตอนจบแบบนั้นไหม ได้เลยฉันจะเขียนตอนจบของเรื่องนี้ให้จบอย่างสง่างาม แต่ยังคงความตื่นเต้น และความทรงพลังทางอารมณ์เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง เธอก้าวเข้ามาในสวนเด็ก เด็กน้อยในอ้อมแขนยิ้มกว้าง เสียงหัวเราะและเสียงร้องของเด็กคนอื่นรอบตัวทำให้หัวใจเธออุ่นขึ้น เหมือนโลกทั้งใบยอมรับการเริ่มต้นใหม่ของเธอ ชายสูงวัยที่เคยปรากฏตัวก่อนหน้านี้ยืนรอ ยิ้มบางๆ เขาพูดเบาๆ ทุกอย่างจะดีขึ้น คุณทำถูกต้องแล้ว เธอพยักหน้า น้ำตาไหลอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด แต่เป็นน้ำตาแห่งความสงบและความหวัง เด็กน้อยยื่นมือออกมา จับนิ้วแม่แน่น เหมือนยืนยันว่าเขาเชื่อใจ สามีของเธอยืนอยู่ห่างๆ สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่เธอไม่สนใจ เพราะหัวใจของเธอ และลูกคือสิ่งสำคัญที่สุด เธอเลือกชีวิตใหม่ เลือกความสงบและความรักแท้จริง เธอก้าวไปยังม้านั่งในสวน นั่งลง เด็กน้อยนอนในอ้อมแขน หัวใจของเธอสงบ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านและเสียงหัวใจของลูก แสงแดดสาดลงบนใบหน้า ใบไม้ปลิวไสวตามสายลม เธอรู้ว่าอดีตไม่สามารถทำลายชีวิตใหม่ได้ ทุกความเจ็บปวด ทุกการสูญเสีย ทำให้เธอเข้มแข็งพอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง ชายสูงวัยยืนอยู่ข้างๆ เขาพยักหน้า เหมือนบอกว่า คุณไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป เธอมองลูกในอ้อมแขน และยิ้มบางๆ รู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกความเสียใจและความเจ็บปวด คือบทเรียนที่จะทำให้พวกเขาสองคนมีชีวิตที่สดใส เด็กน้อยยิ้มให้เธออีกครั้ง เธอกอดเขาแน่น และในใจรู้แน่ชัด นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและความกล้า ไม่มีใครสามารถพรากความสุขนี้ไปจากเธอได้ ลมพัดเบา แสงแดดอบอุ่น เสียงหัวใจของเธอ และลูกเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน โลกทั้งใบเหมือนยิ้มให้เธอ และครั้งนี้ เธอรู้แล้ว เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุข และความรักแท้จริง นี่คือตอนจบที่สง่างามและทรงพลัง จบเรื่องด้วยความหวังความสงบ และความเข้มแข็งของตัวละครหลัก เหมาะสำหรับการบรรยายเสียงทำให้ผู้ฟังรู้สึกจบเรื่องอย่างพึงพอใจ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นสั้น สองถึงสาม นาทีสำหรับ YouTube พร้อม hook และ prompt สำหรับภาพประกอบให้ด้วยได้เลย